ประเพณีถวายเทียนพรรษา ประวัติศาสตร์แห่งแสงสว่างและอานิสงส์อันรุ่งเรือง ประเพณีการถวายเทียนพรรษาเป็นหนึ่งในพุทธประเพณีที่สำคัญและงดงามของไทย ซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยมีหลักฐานมาจากความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และประโยชน์ใช้สอยในอดีตก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์และเปี่ยมด้วยอานิสงส์ผลบุญ ความเป็นมา จากแสงสว่างที่จำเป็นสู่พุทธศิลป์อันวิจิตร ประวัติของการถวายเทียนพรรษา สามารถย้อนกลับไปได้ถึงสมัยพุทธกาล ในครั้งนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ดังเช่นปัจจุบัน เมื่อถึงช่วงเข้าพรรษาซึ่งเป็นฤดูฝน พระภิกษุสงฆ์จะจำพรรษาอยู่ณวัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลาสามเดือน เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติศาสนกิจ การเดินทางไปในที่ต่างๆไม่สะดวกและอาจเหยียบย่ำพืชผลของชาวบ้านเสียหายได้ ด้วยเหตุนี้ในเวลากลางคืน การปฏิบัติศาสนกิจเช่นการทำวัดสวดมนต์ การศึกษาพระไตรปิฎก จึงจำเป็นต้องอาศัยแสงสว่าง พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาจึงได้ร่วมกันนำขี้ผึ้งมาหลอมรวมและปั้นเป็นเทียนขนาดใหญ่ เพื่อนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สำหรับจุดให้แสงสว่าง ตลอดช่วงไตรมาสของการเข้าพรรษา ในระยะแรก เทียนพรรษามีลักษณะเป็นเทียนเล่มเล็กๆ หลายเล่มมัดรวมกันให้เป็นต้นใหญ่ เพื่อให้สามารถจุดได้นาน ต่อมาจึงมีการพัฒนาเป็นการหล่อเทียนเป็นต้นขนาดใหญ่ขึ้น และวิวัฒนาการสู่การแกะสลักลวดลายอันวิจิตรการตา บอกเล่าเรื่องราวทางพุทธประวัติ ชาติกอ หรือสัญลักษณ์มงคลต่างๆ จนกลายเป็นพุทธศิลป์อันงดงาม และเป็นที่มาของประเพณีแห่เทียนพรรษา ที่ยิ่งใหญ่ในหลายจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลก อานิสงส์แห่งการถวายเทียนพรรษา การถวายเทียนพรรษาไม่เพียงแต่เป็นการทำบุญ เพื่อประโยชน์ใช้สอยของพระสงฆ์เท่านั้น แต่ยังมีความเชื่อที่สืบทอดกันมาว่า จะส่งผลให้ผู้ถวายได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่หลายประการ ดังนี้ เกิดปัญญาดุจแสงสว่าง แสงเทียนที่ส่องสว่างเปรียบได้กับปัญญา ผู้ที่ถวายเทียนพรรษาจะได้รับอานิสงส์ให้เป็นผู้มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิต ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ชีวิตรุ่งเรืองโชติชิ่งวชวงศ์แสงสว่างของเทียน ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง เชื่อว่าผู้ถวาย จะประสบพบเจอแต่ความสว่างไสวในชีวิต มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน และเปี่ยมด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา การทำบุญด้วยการให้แสงสว่าง ถือเป็นทานอันประเสริฐ จะส่งผลให้เป็นที่รักใคร่เมตตาของคนรอบข้าง และเหล่าทวยเทพเทวดา มีบริวารและมิตรสหายที่ดี จะเป็นผู้ที่แวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตร บริวารที่ดี คอยให้การสนับสนุนและช่วยเหลือเกื้อกูล มีกายทิพย์อันสว่างไสว เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว เชื่อว่าจะไปสู่สุคติภูมิ มีกายทิพย์ที่สว่างไสว งดงาม เข้าถึงพระนิพพาน หากมีบารมีที่สั่งสมมาเพียงพอ อานิสงส์แห่งการถวายแสงสว่างนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่นำไปสู่การเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุถึงพระนิพพานในที่สุด โดยสรุปแล้ว การถวายเทียนพรรษาเป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธา ความสามัคคีของชุมชน และภูมิปัญญาของคนไทยในอดีต ที่รู้จักนำสิ่งของจำเป็นมาเชื่อมโยงกับหลักธรรมคำสอน ทางพระพุทธศาสนาก่อเกิดเป็นประเพณีที่งดงาม และเปี่ยมด้วยความหมายอันเป็นมงคล สืบมาจนถึงปัจจุบัน